ต้องเริ่มจากคุณพ่อเลยครับ คุณพ่อชอบทานอินทผลัมมาก่อน
ค่ะ อ๋อ
ใช่ทีนี้ก็เลย มีคนแนะนำสวนพี่อีทนะครับ
ค่ะ
ก็เลยวันนั้นเลยไปติดต่อพี่อีทขอซื้อ
ค่ะ
ก็เลยซื้อต้นใหญ่มาเลย
ค่ะ
เพราะว่าพี่อีทแนะนำว่า1 ปีปุ๊บผลมาแทงจั่นเรียบร้อยครับ
แจงจันใช่นะคะ
ก็เลยสนใจ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบูม
สวัสดีครับพี่อีทครับ
นะคะวันนี้นะคะอีทอยู่ที่ชลบุรี
ครับ
นะคะอยู่ที่ชลบุรีอยู่ในสวนของคุณบูมอยากให้คุณบูมแนะนำว่าตรงนี้นะคะคือที่ไหน
ครับ ครับ
นะคะ
ที่นี่นะครับมีชื่อสวนว่าเบอคาน่า แลนด์นะครับ
ค่ะ
ก็อยู่จังหวัดชลบุรี ครับอำเภอหนองใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็ที่นี่จะทำเกี่ยวกับสวนออร์แกนิก คอนเซปต์ที่นี่เลยก็คือทำไม่ว่าจะเป็นผักออร์แกนิกหรือว่าผลไม้ออร์แกนิก ทุกอย่างจะเป็นออร์แกนิก
ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลยนะคะมีอะไรบ้างคะ
ครับ ครับผม มีตอนนี้มีเมลอนมีผักสลัดนะครับ ผักออร์แกนิก
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีโกโก้
มีโกโก้ด้วย
มีโกโก้ด้วย
นะคะเนื้อที่เท่าไหร่คะ
ครับ เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 1,300 ไร่ ครับ
1,300 ไร่นะคะ
ครับ ครับ แต่ว่าตอน
บอกปริมาณได้ไหมคะว่ามีเมลอนเท่าไหร่โกโก้เท่าไหร่นะคะ
โอ้ครับ ก็ตอนนี้ แปลงโกโก้เนี่ยประมาณ 10 กว่าไร่ครับ แล้วก็
โอ้โห
เมลอนเนี่ยเราทำเป็นโรงเรือนเนาะ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็มีประมาณ 1-2 โรงเรือน
1-2 โรงเรือนนะคะ
แล้วก็ผักสลัดประมาณ 2 โรงเรือน
ค่ะ
ครับ ก็กำลังเริ่ม ช่วงนี้กำลังเริ่มครับ
กำลังเริ่ม กำลังเริ่มนะคะ
ใช่
แล้วอินทผลัมล่ะคะทำไมสนใจอินทผลัม
อ๋อพอดีคุณพ่อต้องเริ่มจากคุณพ่อเลยครับ คุณพ่อชอบทานอินทผลัมมาก่อน
ค่ะ อ๋อ
ใช่ทีนี้ก็เลย มีคนแนะนำสวนพี่อีทนะครับ
ค่ะ
ก็เลยวันนั้นเลยไปติดต่อพี่อีทขอซื้อ
ค่ะ
ก็เลยซื้อต้นใหญ่มาเลย
ค่ะ
เพราะว่าพี่อีทแนะนำว่า1 ปีปุ๊บผลมาแทงจั่นเรียบร้อยครับ
แจงจันใช่นะคะ
ก็เลยสนใจ
ค่ะ
ทีนี้ก็เลยอยากมีคำถามพี่อีทว่า
ค่ะ
การปลูกเนี่ยครับเราปลูกใช้ตัวไหนอะไรบ้าง
การปลูกนะคะต้นใหญ่เนี่ยอย่างต้นใหญ่เนี่ยเราไม่ต้องเตรียมหลุมนะคะเราไม่ต้องเตรียมหลุมเลยเพราะว่าเราไม่ต้องรอการทรุดตัวมันสามารถตั้งอยู่ได้นะคะอาจจะทรุดตัวนิดหน่อยนะคะเราก็จะเผื่อไว้แล้วทีนี้ในเรื่องปุ๋ยนะคะเราจะใช้ปุ๋ยถึง120กิโลพอดีนะคะต่อต้นต่อปีใช้เท่านี้พอดี
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ ครับ
และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นปุ๋ยชีวภาพเป็นปุ๋ยขี้ไก่ 100% ซึ่งไม่มีเคมีอยู่ส่วนเคมีเราจะเติมให้เป็นระยะนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ
อันนี้ในจุดตรงนี้ก็คือ ไซส์นี้เป็นไซส์แค่ปีเดียวสมมติปลูกตอนนี้นะคะรากเดินประมาณ6เดือน
อืม ครับ ครับ
ประมาณเดือนมกรานะคะก็จะสามารถแทงจันทร์ได้
อืมพี่แล้ว
ค่ะ
เรื่องศัตรูพืชนี่มีตัวไหนบ้างอะครับ
เรื่องศัตรูพืชนะคะก็จะมีแมลงดำหนามนะคะเป็นแมลงดำหนามกับด้วงนะคะช่วงนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องระวังในวัยนี้ก็คือโรครากเน่าโคนเน่าแต่อันนี้เหลือน้อยแล้วนะคะการที่จะเป็นโรครากเน่าโคนเน่านี่ตัวนี้เนี่ยน้อยน้อยมากแล้วเรื่องระบบรากสิ่งที่เราต้องช่วยเขาป้องกันก็คือมดนะคะมดยังจะเป็นสาเหตุของโรครากเน่าโคนเน่าอยู่เพราะว่าเขาจะกัดนะคะเขาจะกัดไอ้รากของอินทผลัมนะคะเพราะยอดอินทผลัมก็จะค่อนข้างหวานกว่าพืชตัวอื่นๆนะคะแมลงจะเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับพี่แล้ว
ค่ะ
ในปีแรกเนี่ยครับผลผลิตมันจะออกสักประมาณกี่จันนะครับ
ที่เราเห็นนะคะที่เราไปปลูกที่บุรีรัมย์เราเพิ่งไปปลูกล็อตที่2นะคะ
ครับ อืม
อยากจะให้คนติดตามเทปนี้นะคะของฝรั่งนะคะชื่อลอลั่นนะคะ คุณลอลั่นกับคุณรัตนะคะเอาไปปลูกเมื่อปีที่แล้ววันที่2เมษายน 2563
อืม ครับ
พอมาธันวามกรานะมกราปี64ก็แทงจันทร์นะคะต้นหนึ่งก็อย่างน้อยๆนะคะ6ช่อนะคะไปจนถึง12ช่อที่เขาบอกนะคะแต่เขาก็ตัดออกหมดเลยนะคะเขาจะเหลือต้นละ4ช่อ6 ช่อเท่านั้นแต่ต้นเขาใหญ่มากนะคะไว้ได้
ครับ
5-6 ช่อสบายๆ
ครับ
แล้วลูกใหญ่มากนะคะลูกใหญ่มากพอของเขาเห็นออกผลแบบนั้นปั๊บนะคะเขาก็สั่งนะคะก็คือเป็นวันที่3ที่เราไปปลูกนะคะ3เมษายน 2564 เพราะนั้นของเขาก็ต้องไปแทงจันทร์เอา
ครับ
ประมาณมกราปี65พร้อมกับของคุณบูมนี่แหละ
ครับ
นะคะแต่ตอนที่เราไปปลูกให้เขาตอนนั้นไซส์เล็กนะคะปีนี้ไซส์ใหญ่กว่า
ครับ
ปีก่อนแต่ต้นออกมาต้นใหญ่มาก
อืม
ไซส์โอเค
ครับ
นะคะ
ทีนี้อยากรู้เรื่องความคุ้มทุนเนี่ย
ของคุ้มทุน
ใช่ผมซื้อมา6ต้นต้นใหญ่เนี่ย
ค่ะ
พี่ประมาณว่ากี่ปีผม
ภายในปีเดียวนะคะเอาจากของเรานะคะเอาจากของเราจากสวนสาเพงที่เราลงไปทั้งหมด400ต้นไซส์นี้เลยนะคะสวนสาเพงคือตอนแรกถ้าเราคิดว่าลงกัน5ต้น10ต้นเราก็จะไม่สามารถถือเป็นสถิติได้แต่ทีเนี้ยเราลงทั้งหมดนะคะที่สาเพงอ่ะ400ต้นแล้วแทงจันทร์ภายในปีนั้นนะคะเราเชิญคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์เป็นสักขีพยานแล้วก็ช่วยเปิดสวนให้กับเราด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับ
ก็คือเราลงประมาณเดือนตั้งแต่เดือนกุมภานะคะกุมภาไปสิ้นสุดเดือนกรกฎา นะคะทั้งหมด 400 กว่าต้นแล้วแทงจันทร์ทุกต้น
ครับ
เราได้ตกปีนั้นนะคะเราได้ต้นละประมาณ 48,000
ต้นละ48,000
ต้นละ 48,000 นะคะทีนี้จาก
ครับ อืม
400 ต้นนะคะทีนี้ของลูกค้าความแตกต่างมันอยู่ที่เรื่องการดูแล
ครับ
นะคะเรื่องการดูแลกับอุณหภูมิ
ครับ
นะคะอันนี้คือตอบไม่ได้ นะคะเป็นตัวแทน
อืม
ที่ตอบไม่ได้แต่ถ้า
ใช่ครับ
อุณหภูมิเท่ากันนะคะการดูแลการให้ปุ๋ยให้น้ำเพราะฉะนั้นสถิติการ ได้ปุ๊บเนี่ยจะไม่แตกต่างกันนะคะอย่างของลอลั่นที่เราไปดูปุ๊บเนี่ย
ครับ
ไซส์ของลอลั่นที่แทงจันออกมานะคะผลผลิตที่ได้เนี่ยใกล้เคียงกับเรามากนะคะเคียงกับเรามาก
ครับ อืม ครับแล้วเรื่องการดูแลนี่ดูแลยากไหมครับพี่
นะคะ ดูแลไม่ยากนะคะการดูแลนะคะไซส์นี้ดูแลง่าย
อืม
คุ้มค่ามากเลยคุ้มค่าเรื่องของเวลาลองมาคิดนะคะว่าถ้าเราซื้อต้นเล็กไปนะคะ
ครับ
ต้นเล็กเนี่ยก็คือเราก็ต้องดูแล1ปีนะคะกว่าจะลงปลูกนะคะกว่าจะได้ผลผลิตเราเสียเวลาไปอย่างน้อย3ปี
อืม
นะคะเราเสียเวลาไปอย่างน้อย3ปีแต่ไซส์นี้เราเก็บผลผลิตได้3ปี
ใช่ครับ ครับ
เราลองคิดกลับกันนะคะต้นไซส์นี้เราได้ผลผลิตแต่อีกต้นไซส์หนึ่งเราต้องลงทุนลงทุนลงทุนนะคะแล้วก็รอความเสี่ยงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นภายใน3ปีทุนเราได้คืนทุนแน่นอน
ครับถูกครับ ใช่ครับ ครับ
พร้อมทั้งกำไรด้วยนะคะ
อืม
กับอีกเราลงทุนน้อยก็จริงแต่มันเป็นการลงทุนปีที่1ลงทุนปีที่2และลงทุนปีที่ 3
ครับ ต้องใช้เวลา ครับ
สิ่งที่เราเสียไปคือเวลา
ครับ
นะคะ
ครับ
อาจจะลงทุนน้อยแต่เสียเวลา
อืมๆๆ
กับเราลงทุนดูมากแต่เราไม่เสียเวลา
ครับ
การคืนทุนเร็ว
เห็นผลเลย
นะคะเห็นผลเร็ว
ครับ
3ปีเท่ากัน เราได้ทั้งทุนและกำไรมาแล้วกับ3ปีเท่า3ปีอีกแบบหนึ่งคือลงทุนอย่างเดียว
อืมครับ
ซึ่งยังไม่เห็นผลผลิตอันนี้จะต่างกัน
อือฮึ ครับครับ
นะคะที่สัมผัสมา
ผมเคยมีโอกาสไปที่สวนของพี่อีทเนาะ
ค่ะ
เห็นต้นอินทผลัมไม่ค่อยสูงเท่าไร
ค่ะ
ดูจะเก็บผลง่ายแต่ผมเห็นบางสวนเนี่ย
ค่ะ
ค่อนข้างสูงเลย
ค่ะ
มันต่างกันยังไงอะครับ
แต่ความแตกต่างก็คือสวนของเรานะคะที่เห็นนะคะเดี๋ยวถ้าตัดใบแล้วปุ๊บเนี่ยใบข้างล่างนะคะห้ามตัดเราจะปล่อยจนแห้งนะคะปล่อยจนแห้งถึงแห้งแล้วนะไม่ตัดก็ไม่เป็นไรมันจะดูรกนิดนึง
ครับ อืม ครับ
นะคะแต่เมื่อไหร่ที่เราตัด นะคะตัดก้านที่แห้งมันจะไม่เป็นไรแต่ถ้าตัดก้านแล้วยังมีความสดอยู่
ครับ ครับ
นะคะปีถัดไปมันจะยืด
อืมคือมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆ
นะคะ สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะทีนี้เราเห็นความแตกต่างจากตรงไหนเรามีทั้งหมด3สวนนะคะคือสวนบ้านบุ่งสวนสะเพงและสวนสกลนคร
ครับ ครับ
ทีนี้สวนบ้านบุ่งอยู่ในอำเภอสีคิ้วนะคะเราตัดจนเป็นพุ่มสวยเลยพอปีถัดไปปุ๊บขึ้นประมาณเมตรกว่า
ครับ อืม
ความสูงนะคะ
เร็วมากเลยครับ
สูงมาก
ครับ
แล้วปัจจุบันนะคะ ต้องได้ปีนผสมเกสรในขณะที่สะเพงเราไม่ตัดเลยเรายังยืนผสมได้
อืม ครับครับ
นะคะแล้วก็ที่สกลนครก็ปีนเหมือนกันเพราะเราตัดเหมือนกัน
อืมต้องปีนเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
สูงขึ้นค่ะ นะคะ
แล้วความหวานของลูกอินทผลัมเนี่ยเราวัด
ค่ะ
ประมาณเท่าไรครับถึงเรียกว่าใช้ได้
จริงๆแล้วในต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นปาเลสไตน์หรือออสเตรเลียที่เขาวัดมาที่ออสเตรเลียเนี่ย35
ครับ
Brix นะคะของเดฟเนี่ยวัดได้ 35 Brix แล้วก็ของไลเอทนะคะที่ปาเลสไตน์เขาบอกของเขาที่ผ่านมาคือ32
35 ครับ
Brix แต่ที่สระเพลงนะคะ 57 Brix
อืม โอ้
ทางแลบบอกว่าถือว่าสูงที่สุดในโลกและที่เขาได้ยินมา
สูงที่สุดแล้วใช่ไหมครับอืม
ค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาเห็นแล้วเพราะว่าเราไลฟ์สด
ครับ
วันที่เราเช็ค Brix นะคะเราไลฟ์สดพอเราไลฟ์สดปุ๊บก็คือ
ครับ
มันเป็นเขาเรียกอะไรหลักฐาน
ครับ
นะคะของความหวานตอนนั้นเลยนะคะแล้วปีถัดมานะคะเราได้54
ครับ
Brix นะคะทำไมลดลงอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่ง
54 ครับ
เราปีที่2เราไม่ได้เลี้ยงปลา
ครับ
นะคะแต่ปีแรกนี่เลี้ยงปลา
อ๋อ อืม
นะคะปุ๋ยขี้ปลาตามร่องที่เราเตรียมไว้นะคะก็มีผลช่วยได้เยอะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะ ปุ๋ยขี้ปลาถือว่ามีประสิทธิภาพไม่แพ้กับปุ๋ยขี้ไก่
ครับ
ค่ะ
พี่แล้วทีนี้ผลที่ออกมาเนี่ยถ้าสมมุติผมไม่อยากขายเป็นผลสดสามารถแปรรูปอะไรได้บ้างอะครับ
ค่ะ ได้ค่ะสิ่งที่เราแปรรูปนะคะแปรรูปมาจากอินทผลัมที่คุณบูมเห็นนะคะคือสบู่นะคะสบู่นี่เราแปรรูปจากผลที่แบบว่ามันร่วงเร็วเกิน
ครับ ครับ อืม ครับ
นะคะคือมันเริ่มเหลืองแล้วล่ะแต่ว่ามันมีร่วงบ้างอะไรบ้างเราก็เอาไปทำสบู่เพราะว่า
อืม
กินในช่วงนี้คือมันฝาดนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเอาไปทำน้ำพริกนะคะเอาเนื้อไปทำน้ำพริกเอาน้ำไปทำน้ำอินทผลัม
ครับ ครับ
นะคะเป็นน้ำอินทผลัมสกัดเย็นนะคะก็เอาเนื้อนะคะถ้าเราฟรีซแข็งนะคะเอาเปลือกออกเอาเหลือแต่เม็ดเอาไปเคี่ยวเป็นเนื้ออินทผลัมตรงนี้นะคะเอาไปทำไส้ขนม
ครับ ครับ
แปรรูปได้เยอะแยะมากมายทีนี้อยากจะถามคุณบูมว่าได้ทานผลสดอินทผลัมบ้างหรือยัง
เคยทานครั้งหนึ่งครับตอนนั้นคุณพ่อซื้อมา
ใช่ไหมคะ ชอบไหมคะ
อร่อยครับอร่อยใช่ครับ
อร่อยนะคะแต่ยังไม่ได้ทานของสวนสาเพลง
ใช่
นะคะ
ครับยังไม่ ตอนนั้นคุณพ่อไม่รู้ว่าคุณพ่อซื้อมาจากไหนแต่ว่ายังไม่เคยทานของพี่อีทเลย
ค่ะ
ครับ
แต่อาจารย์ไปแล้วนะ <laughs> อาจารย์ไปแล้วนะคะ
อาจารย์ไปแล้ว <chuckles> ครับ
คือที่สวนสาเพลงอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากสวนอื่นของเราจะแตกต่างตรงที่ว่าของเราเนื้อบาง
อืม
นะคะเนื้อบางหวานฉ่ำนะคะ
ครับ
ความหวานนะคะหวานมากหวานแสบคอเลยแหละเพราะฉะนั้นนะคะก็คือ
อืม
ได้ความสดกรอบอร่อย
ครับ
นะคะสิ่งหนึ่งที่แตกต่างนะคะก็คือเรื่องปุ๋ยนะคะการใช้ปุ๋ยถามว่าปุ๋ยนี่มีส่วนทำให้หวานไหมมีส่วนนะคะแต่ไม่สามารถทำให้ผลผลิตที่มันฝาดอยู่แล้วนะคะคือสายพันธุ์ที่มันฝาดกินผลสดไม่ได้ใส่ปุ๋ยหวานเข้าไปแล้วให้มันหวานมันเป็นไปไม่ได้นะคะ
ครับ อืม ครับ ครับ
แต่ถ้ามันหวานอยู่แล้วอย่างเงี้ยมันสามารถช่วยเสริมได้นะคะสิ่งที่ช่วยเสริมก็คือปุ๋ยที่เราใช้นะคะ
อืม
เป็นของอาจารย์พินิจนะคะซึ่งทำให้เป็นขี้ไก่
ครับ
100%
ครับ
แต่ดมดูเนี่ยจับดมดูเนี่ยจะไม่มีกลิ่นขี้ไก่แล้ว
ไม่มีกลิ่นสาบ
นะคะไม่มีกลิ่นสาบแล้วทีนี้ปุ๋ยที่เราใช้นะคะแตกต่างจากปุ๋ยท้องตลาดทั่วไปเพราะว่า
ครับ
เป็นปุ๋ยบริสุทธิ์นะคะเราสั่งตรงมาจากอเมริกา
ครับ
นะคะแล้วก็ไม่มีสารฟิลเลอร์
อืม
สำหรับเพิ่มปริมาณนะคะไม่มีส่วนที่จะทำให้
ครับ
ผลของอินทผลัมเปลือกหนาการใช้โบลอนมากเกินไปนะคะป้องกันร่วงป้องกันแตกได้ก็จริงแต่เปลือกมันหนามันทานไม่อร่อย
ครับ ครับ
นะคะอินทผลัมถ้าไม่แตกไม่ลายไม่อร่อยนะคะ
ครับ
นะคะ <laughs> ค่ะว่า
พีทผมลืมเรื่องสำคัญไปเรื่องหนึ่งเรื่องน้ำ
น้ำค่ะ
ต้องรดน้ำยังไงอะไรยังไงครับ
รดน้ำเช้าเย็นนะคะ
เช้าเย็นครับ
ค่ะให้ชุ่มนะคะรดน้ำให้ชุ่มจะเวลาเดียวก็ได้นะคะแต่ให้รักษาความชุ่มชื้น
ครับ อืม ครับ
นะคะรักษาความชุ่มชื้นในที่นี้ไม่ได้ห้ามเอาฟางไปปกเพื่อกันความชื้นอะไรตรงนั้นไม่สมควรทำนะคะเพราะว่าเวลาฟางมันย่อยสลาย
อืม ครับ
นะคะเวลาฟางมันย่อยสลายมันเน่าเปื่อยมันอาศัยเชื้อราเข้าย่อยนะคะ
อืมอืม
แล้วก็แมลงต่างๆเข้ามาย่อยในเชื้อราในฟางนั้นนะคะ
ครับ
มันก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่เรียกพวกแมลงอะไรต่างๆเข้ามาพวกมดพวกอะไรเข้ามา
อืม ครับ
กัดรากอินทผลัมทำให้อินทผลัมเป็นโรครากเน่าโคนเน่าได้
ครับ
ซึ่งไม่สมควรเสี่ยง
อ๋อ
นะคะ
โอเค
เราก็รดน้ำเช้าเย็นเอา
ครับครับ
นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูดินด้วยนะคะว่าดินมันอุ้มน้ำเกินไปไหมถ้า
ดูตามลักษณะดินเรา
ดูตามใช่ดูตามลักษณะดินนะคะถ้าดินระบายน้ำดีนะคะเราก็รด2เวลาแต่ถ้าดินระบายน้ำออกช้า
ครับ ครับ
มันขังใช่ไหมคะเราก็ใช้ยิบซ้ำช่วยนะคะหรือลดเวลาเดียว
อืม ครับ
นะคะไม่ให้แห้งนะคะห้ามรากแห้งเด็ดขาด
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะก็ฝากสวน ตรงนี้ด้วยนะคะว่า
ครับ
คุณบูมช่วยแนะนำอีกทีนึงนะคะว่าที่นี่ทำอะไรบ้างนะคะ
ครับที่นี่เบอคาน่า แลนด์นะครับก็ทำเกี่ยวกับเชิงเกษตรทั้งหมดเลย
นะคะ
ครับก็มี เมลอนมีสวนทุเรียน มีแปลงมีสวนโกโก้แล้วก็มีผักออร์แกนิกนะครับ ก็อยู่จังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ครับ อำเภอหนองใหญ่นะครับ
ค่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยครับ
ถ้าสนใจมาเที่ยวได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับถ้าสนใจก็แวะเข้ามาเที่ยวได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะถ้าสนใจแวะเข้ามาเที่ยวได้เลยนะคะมีเบอร์โทรให้ไหมคะ095
ครับ ครับ
159 9497 นะคะเบอร์พี่ช้างนะคะติดต่อทางพี่ช้างมานะคะคุณบูมอาจจะยุ่งเนาะ
ครับ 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 เป็นผู้จัดการพี่ช้างเป็นผู้จัดการที่นี่ครับ
ธุรกิจหลายอย่าง พี่ช้างเป็นผู้จัดการในนี้นะคะดูแลที่นี่นะคะ
ครับ ครับ
ก็ถ้าสนใจนะคะเกี่ยวกับอินทผลัมหรืออยากได้ความรู้เพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วเราจะมีสาระดีๆมาฝากพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณบูมสวัสดีค่ะ
พี่ ครับ ครับ